ครับสวัสดีครับพี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้ชน วังนองก็มีโอกาส ย่างขึ้นมาก็มาพ้อกับโต๊ะสนุกเกอร์ ก็ถือโอกาสนี้เป็นการแทงว่าวสนุกเกอร์ เขาเฮ็ดหลายเสียเหลือเกิน ฝึกซ้อมวิชายุทธในการแทงว่าวสนุกเกอร์ จับไม้คิวขึ้นมาแล้วก็ฝนหัวจักหน่อย ขวกๆขากๆไป จากนั้นก็เบิ่งว่าลูกใดเป็นลูกใดน้อบ่เคยแทงจักเที่ยว่าซั่น เอาแทงก็แทง ลงบ่น้อ โอ้บ่ลงเว้ย บ่เป็นหยัง มันเป็นแค่การฝึกซ้อม บ่ลงก็เล็งหน้าเล็งซ้ายเล็งขวาอยู่หั่นละ จักโต๊ะสนุกอยู่ไสว่าซั่น ลงบ่ดอกนี่ อืม จกดากออกมา ฝนหัวคิวว่าซั่น เอาฝนหัวคิวแล้วก็เล็งต่อแหละครับ ไปไสน้อลูกขาวลูกแดง อย่าแทงพลาดเด้อ เอ้อเฮ้อบ่เข้า ดอกนี้เบิด โอ้ยเนาะ เฮ็ดไปทั่ว ในการแทงสนุกเกอร์นั้น เขาบ่ค่อยชำนาญปานใด เพราะว่าเขาเพิ่งที่จะมาฝึกซ้อมเป็นครั้งแรก เพื่อที่จะได้ไปลงแข่งขันจริง การฝึกซ้อมนั้นพื้นที่ก็แคบซะเหลือเกิน <laughs> เอาลงบ่ล่ะ ลง ซีโบซีบีอยู่หั่นล่ะ โอ้ ดอกนี้ลง